นี่นะครับมีความสุขครับกับพี่เปียครับดูปลาด้วยกินไอติมด้วยนะครับ นะฮะ ในงานครบรอบ 11 ปีมุ่งสู่ฝันแบ่งปันสร้างสรรค์สังคมครับ นะครับลูกชายเซนนิจพลนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะเดินทางนะครับ เพื่อที่จะ ไปพบกับแขกนะฮะ ซึ่ง มันเป็นเรื่องความเชื่อมโยงมากเลยนะ ทีแรกมาโต๊ะเขาจัดยาวเลยใช่ไหมเปีย เราก็มาไม่กี่คนน่ะ
นั่นเอามาแล้ว
แต่ไม่น่าเชื่อนะฮะ เต็มเลยโต๊ะยาวนะมีหลายคู่มาวันนี้ เดี๋ยววันนี้มีหลายคู่นะเป็นเรื่องที่ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเรื่อง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเป็นความเชื่อมโยงจริงๆเลยนะเพราะว่า น้องชายนะครับชาติชายคือจรเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ที่ วังม่วงนะฮะ มาใช้ชีวิตอยู่ที่วังม่วง แล้วก็ ทางบ้านบนดอยนะฮะก็ เป็นแบบระบบครอบครัวกันนะฮะ ระบบครอบครัวกันตอนนี้มี ต้องถือโอกาสนี้ นะครับทำการประชาสัมพันธ์ นะฮะแถลงข่าวเป็นทางการสักทีหนึ่งนะอุ้นนะ
ครับพี่เชิญเลยครับ
ขอแถลงข่าวเป็นทางการ
น้องๆกำลังตั้งใจฟัง
เพราะเราต้องดูมุมกล้องนะฮะว่าแสงมันพอหรือเปล่ามันมืดมากเลย นะฮะ มันก็พอเห็นหน้า จะไม่ชัดเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะเอาพอได้บรรยากาศ พอเห็นนะพอเห็นนะครับ พอได้เปิดดูกันเนี่ย คือความเป็นมานะฮะน้องก็ทานไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2546 11 ปีล่วงมาแล้วเนี่ยนะฮะ มันมีงานงานหนึ่งนะเกิดขึ้นที่มวกเหล็ก นะครับใช้ชื่องานว่ามุ่งสู่ฝันแบ่งปันสร้างสรรค์สังคม วันนี้ก็เลยเป็นวันที่มารำลึกถึงงานนี้ ว่างานนี้มันครบรอบ 11 ปีนะครับ งานนี้นะครับมันเป็นงานการสร้างโรงเรียนเพื่อต่อยอดเยาวชนและพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตแก่ประชาชน ปัจจุบันนี้มาเป็นโรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้ นะครับ ก็ขอมอบ ของที่ระลึกนะให้น้องนะครับ พอดี3ครอบครัวเลยนะฮะ3ครอบครัว นะครับนี่ครอบครัวที่1นะฮะมอบมุ่งสู่ฝันแบ่งปันสร้างสรรค์สังคม นี่ครอบครัวที่2นะครับมุ่งสู่ฝัน นู่นครอบครัวหนึ่งฮะ
ผมเหรอครับ
คนนี้คง
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่างานนั้นมาหรือเปล่าครับ มุ่งสู่ฝันแบ่งปันสร้างสรรค์สังคมอ่ะ
ไม่แน่ใจนะครับพี่
นะครับ
แต่ว่างานแต่งพี่อะผมมาครับ
โอ้งานนั้นเนี่ยจะไม่ได้ชื่อว่างานพิธีมงคลสมรสเลยนะฮะ แล้วแขกที่มาในงานก็งงๆเหมือนกันว่านี่มางานอะไรนะครับ
อ๋อน่าจะเป็นงานเดียวกันใช่แล้วครับ
คืองานแต่งเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของชีวิตแค่นั้นเอง แต่งานที่สำคัญที่สุดคืองานสร้างโลก ใช่ไหมฮะ งานสร้างสรรค์สังคม ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ถ้าเราแต่งงานเรามีแต่มีความสุขเล็กๆสองคนในครอบครัวเราไม่ใช่ การที่คนสองคนมาเจอกันเนี่ยเพื่อมาร่วมกันสร้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคม แล้ววันนั้นเนี่ย จอนกันหน่อยก็ไปร่วมงาน
ไม่เป็นไรที่นี่ที่เปิด
นะครับ แล้วไม่นานทั้งคู่ก็แต่งงานแล้วมีลูกไล่ๆกันเลย น้องกาย กับลูกสาวคนโตอายุ เท่ากันห่างกัน10 วัน นะครับ นี่เป็นแล้วที่มาตรงนี้ก็คือ มาคุยกันไม่กี่คนมาหาน้อง ตอนนี้เรามีพี่น้องในสระบุรีมีพี่คนหนึ่งแล้วก็พี่ชายคนตะเกีย แล้วก็จอน นามสกุลเดียวกันพี่น้องสามชอ ก็กะจะมา นานๆได้มาเจอกันแต่ละคนก็มีภาระนะมีงานมีการทำไม่ได้มากินข้าวร่วมกันก็เลยนัดกันมากินข้าวร่วมกัน ทีแรกก็ จะเชิญจอนแล้วก็อู๊ดไปมวกเหล็ก แต่ดูแล้วว่ามีงานนะอู๊ด
ครับใช่ครับงานติดตั้งป้ายครับ
มีงานต้องติดตั้งนะครับ เราก็ต้องเสียสละหน่อยมาหาน้องนะมารับประทานที่วังม่วงดีกว่า มาถึงก็เห็นโต๊ะยาวเลยนะ
ได้แล้วได้แล้ว
คือไม่ได้จองไว้หรอกแต่ปรากฏว่าไม่มีแขกวันนี้ นะเราก็เลยมานั่งหน้าจอเลยโต๊ะนี่ยาว ตอนหลังนี่โต๊ะก็เต็มเลยนะขอบคุณมากนะทุกคน แล้วน้อง ที่มานะครับ ก็มาช่วยงานจรเนาะนะมาช่วยงานที่ ของจรนะครับนี่ก็บันทึกเอาไว้นะเพื่อจะเป็น ครั้งหนึ่งนะนี่คืองานแบ่งปันกันแบ่งปันความคิดความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับแล้วทุกคนก็มีฝันเราก็เดินตามฝันนะเราไม่ล้มเลิกความฝันความฝันเราไม่เปลี่ยนครับ แต่เราไม่ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวเราต้องแบ่งปันด้วย และการแบ่งปันที่เราจะให้แก่เพื่อนมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องสร้างสรรค์ด้วยนะครับสร้างสรรค์สังคมนะครับ ปีที่11แล้วครับของงานนี้ เราคงจะต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ คงได้เห็นบรรยากาศ นะ ว่างๆก็คงได้มีโอกาสนะครับ พูดคุยกัน นะ
เราทำไม่เลอะหรอกแต่เขาทำมันเลอะ มีรอยดินมาก็ไปเก็บก็ดีนะ